สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีวันจันทร์จ้า วันนี้ยายหยองก็เข้าป่าเหมือนเดิม ตามหาเห็ดเกาลัดจ้าพี่น้อง เกาลัด นี่จ้ะ หนึ่งดอก เกาลัดจ้า ดอกแรกแหกหมาน ทักทายทุกคนจ้าพี่น้อง ดอกสองจ้า ดอกสอง เดินจะเดิน หาเกาลัดจ้า วาย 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 พี่น้อง มาหาเห็ดเกาลัด มาเจอเห็ดผึ้งจ้า นี่ ทักทายทุกคนเลยจ้า ทักทายวันจันทร์จ้าพี่น้อง นี่ เห็ดผึ้งของวันจันทร์จ้าพี่น้อง งามสุดๆ จ้า อุ้ย เจออีกดอกหนึ่งพี่น้อง เจออีกดอกหนึ่ง โอ้ มันๆ วันจันทร์จ้าทุกคน นี่จ้า ดอกตะมุตะมิจ้าพี่น้อง สอดสายตาหาอีกพี่น้อง ถ้าเห็ดผึ้งมันออก มันจะออกใกล้ๆ กันจ้ะ โอ้ย นี่เด้ โอ้ โอ้ มายืนตรงตำตา มายืนมองเห็ดผึ้งซะด้วยพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันมันมัน โอ้ย ปวดหัวเข่า เดินไกล บาด นี่ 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 มันละสีเหมือนใหม่ๆ เนาะพี่น้องเอ้ย อึบ อึบ อุ้ย ยังบ่แก่พี่น้อง ยังบ่แก่จ้ะ ยังบ่แก่ แต่ก็เกือบจ้า มาขึ้นลบแท้พี่น้อง อุ้ย น้ำ เกือบจะมองไม่เห็น ดูสิ นั่นแหละ ดอกตะมุตะมิ เกาลัดพี่น้อง เกาลัด อู้ ตอเห็ดผึ้ง เห็นบ่ แม่นหยังนี่ โอ้ เห็ดผึ้ง โอ้ย เห็ดผึ้งน้อยพี่น้อง ตะมุตะมิ เดี๋ยวๆ ยังหาก่อน นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง สองดอกพี่น้อง สองดอก ดอกหนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง เอ้า ว่างหั้นก็คือยังเดินวนอยู่พี่น้อง ข่อยคือบ่เห็น โอ้ย ก็เดินวนอยู่แต่หม่องเก่าๆ นี่แหละพี่น้อง มันยังเห็นอยู่ นี่ ว่างหั้นข่อยก็เดินมาแถวนี้ นี่ แถวนี้ หม่องตอเห็ดผึ้งเน่าพี่น้อง โอ้ย จังใด โอ้ย เจ้าของเตะลุ่มอีกต่างหาก <laughs> งึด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 พี่น้อง งึดหลาย มันก็สิวนอยู่แต่หม่องนี่ล่ะ วนอยู่หม่องเก่าๆ นี่แหละพี่น้อง ไปบัดนี้ เดินวนอีกดิ โอ้ย แต่บ่สังเกตดีๆ บ่เห็นเด้นี่เนาะ ใบไม้มันบังพี่น้อง เอ้า ไปจ้า กลับบ้านกันจ้ะทุกคน วันนี้เดินมา เอาถุงมาจ้ะพี่น้อง ได้เดินสะพายกลับเนาะจ้ะ นี่ได้เห็ดเกาลัด ดอกงามๆ เลยจ้า แกงแซ่บๆ ปานอันดอกเห็ดยูคาบ้านเฮาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าดอกมันเป็นสีแดงเทิงๆ ออกม่วงๆ แดงๆ นี่แม่นคัก ดอกยูคา เอ้ย เห็ดยูคาบ้านเฮา ผลงานจ้า ผลงานของวันจันทร์เด้อจ้าพี่น้อง เห็ดผึ้งตะมุตะมิพี่น้อง ขอบคุณเด้อจ้าเด้อที่รับชม เดี๋ยวตอนเย็นๆ ค่ำๆ เดี๋ยวแวะไปหาเด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็แบตเตอรี่หมดแล้ว ต้องเติมแบตเตอรี่ก่อนจ้าทุกคน เก็บเห็ด แกงเห็ด กินเห็ดจ้าพี่น้อง เสียดายไม่มีใบอีตู่เนาะจ้าพี่น้อง ใบโหระพาก็บ่มีจ้า เห็ดผึ้งเกาลัดจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มาซดฮ้อนๆ นำกันจ้า เก็บมาแล้วก็ต้องกินเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายจ้าพี่น้อง มันไม่มีใบโหระพา ใบอีตู่จ้าพี่น้องเอ้ย